ก่อนอื่นเลย ปู่เสือแมวขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะภาระ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทุกประการ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ศัตรูหมู่มาร วินาศสันติ สาธุ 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 ในคลิปนี้ปู่เสือแมวจะทายเฉพาะเรื่องโชคลาภและเคล็ดลับการเสี่ยงโชค เฉพาะของแต่ละลัคนาราศี อ้อ ใครรวยวิธีไหนได้เลขยังไง ก็อย่าลืมเอามาเล่าด้วยนะ ปู่เสือแมวรอฟังอยู่ เรื่องคู่ครอง ลัคนาราศีกุม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวลัคนาราศีกุม ท่านว่าเมื่อมีความรัก น้ำต้องผักก็ว่าหวาน ความรักเป็นเรื่องของเราสามคน <laughs> สองคนก็พอ ชาวลัคนาราศีกุม คนที่ยังโสดโปรดทราบ ดวงความรักของท่านจะเด่นตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไป มีโอกาสประสบพบพัก เจอคนที่ถูกใจ คนที่มีใจตรงกัน คุยกันแล้วสบายใจ คุยถูกใจถูกคอ มองเห็นอนาคตร่วมกัน มีจิตใจมุ่งไปในทางเดียวกัน เรียกว่ามีศีลเสมอกัน คนคนนี้จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ หรือร่วมกันสร้างความเจริญรุ่งเรือง ร่วมหัวจมท้าย คู่แบบนี้เรียกว่า คู่สร้างคู่สม ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ปีนี้จะช่วยกันทำมาหากินได้ดี มีธุรกิจการงานอันใด หรือมีโปรเจกต์ใดๆ ก็ลองคุยกัน ปีนี้คู่สนับสนุนส่งเสริม ให้ช่วยกันคิด ชวนกันทำ บอกเลยว่า รวยแน่นอน ไม่ว่าดวงจะดีหรือร้าย สุดท้ายแล้วต้องมีสติให้มาก สติจะก่อให้เกิดปัญญา ดวงดีก็เตรียมตัวบุก ดวงไม่ดีก็ตั้งการรับให้มั่น เหตุที่กล่าวไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเป็น แต่เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงและแก้ไข ปู่เสือแมวหวังว่าทุกท่านจะเรียนรู้พลิกแพลงจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ผ่านพ้นอุปสรรค ประสบความสำเร็จในชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรา